เฮากำลังสิไปหาเห็ดนะทุกคน แต่ตอนนี้ตีนหลดหัว ตีนหลดหัว
โอ้ย
อยู่ไสแหละหลดเรา
โทรไปหามันดู
หัวดิ
มาก่อนหมู่หัวก่อนหมู่
สีเขียว ตีนหลดหัว แม่นบ่พักคะแยง แม่นหรือบ่แม่น นะ <laughs> บ่แม่นซะบ่ ลองดมมึงก่อน มันบ่แม่นมันบ่หอมซ้ำ มึงอะไปว่าไปทั่วที่
เจ้าก็ยังเสือ
ตอนนี้อยู่บ้านมันซอกเนาะ <laughs> นั่งในตู้เขานะ เฮากำลังสิไป เออเฮากำลังสิไปหาเห็ดนะทุกคน แต่ตอนนี้ตีนหลดหัว เฮามานำกันสามคนตีนหลดหัวคันหนึ่งแล้ว
สามคัน
เออสามคัน <laughs> มาจอดนั่งถา
สามคน
สีเขียวอะนะเด่นโคตรเด่นเลย
สีคือ
เลือกผิดแล้วเลือกสีนี่ ไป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  ขึ้นรถขึ้นรถ ย้ำให้นั่งให้กลัว เออสินั่งแค่คนเดียว
มันมื่น
เหตุการณ์ผิดพลาดเนาะ <laughs> ล่มแล้ว
พี่ป่าทางนี้ ถ่ายเอาเลย
ลงลงรอ
โอ้
ได้เยอะ โอ้มันมื่น โอ้ตาย
ต้องเข้าลง
นี่คือแกงของเรา มีตำนานแล้ว มื่นแห้ง
มาแล้ว บอกให้มันบอกกูดีเจ๊งพาเขา
เออ
พอแล้วรถบ่มีละ
อันนี้ไม่ใส่เลย
Yulee
เอามาใส่
Yulee ดึงไอ้รถหมดแล้ว ว่าแล้วรถบ่มีลาย รถบ่มีลายฮะกะเว้า นี่จู มันก็สิลง รถตีนหัวแล้วก็ล้ม
กำลังจิลงเลยนะ ลงเลย กำลังโอ้ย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 
มีขาวแล้วก็มีหมากกล้วย
เอออย่าตีเขา
เออเออขอโทษขอโทษขอโทษบ่เห็น
ทับค้างว่าซะ
ป้าไปต่อป่ะ ย่างเลยบ่
เต้นขา
มึงอะไรเต้ขากูน่ะ
โอ้
นี่มาทางนี้มาทางนี้
มาทางพี่เด้อ ป้าเละเลย
กูก็มืดพอกูนะส่วน
มาแค่ว่ากันลง
สิมีบ่อีกคนสองคนสามลบ
ว่ามันลื่นหมดนี่
โอเคปลอดภัย ยังสิขี่เขาไปนายอีกว่าเอ้ยหนุ่ย
อาจจะบ่ได้มานำบ่ตอนนั้น
บ่ อันนี้สมบูทางเขา สวนน่ะ โมแม่นตี
แล้วที่ลงไปจะลื่น
เออ ไม่เจือก
มามามาแหกหมานอยู่นี่
เออแม่นความออกรถบักล้อบ่า
นี่นี่นี่ มาจอดรถปุ๊บเห็นเห็ดปั๊บป้าเป็นโพนเห็ด ห้อยเขาเจ้าเอา
เฮ้ยเขาเอา เจ้าปเหลือ
เออแม่นเลยนี่เขาสระใหม่ๆ
ว้าเขาผ่าตรงนี้ค่ะ จื้อเด้อนี่เด้อ
เขาสิจื่อเนาะห้อย
หมอไปเลยเขาเข้ามา
สาธุทานเฮ็ดให้ลูกให้หลานหน่อยเด้อยังบ่เห็นเห็ดเลย มันสิทรงได้อยู่บ่นี่เฮ็ดนี่ รอเห็นเฮ็ดอยู่บ่ มา โอ้มื้อนี้สิมาเสียเลือดให้ยุงกินซื่อๆบ่บ่ได้เฮ็ดจักดอก ภารกิจตามล่าหาเห็ดปวก หมากอิหยังอันนี้ <laughs> คักอหลี
ต้นหมากตะช่วงบอ
เออเอาโลดได้หลาย บ่แม่นสแม่น
แมน แมน
อืม อืม อืมเยี่ยม
หวานเจี๊ยบ
เออไปไปไปหาเห็ดต่อไปยัง
อืม
มึงคากินอยู่นี่แหละ หมูเฮาไปใส่อีกแล้ว ลงทางบ่ได้ดิ
แต่มันแซ่บดิมาเขาแซ่บหอมหอมเก็บเอาหมากแอปเปิ้ลป่าก่อนอืมก็มันแซ่บ หอมแซ่บผัดปากเย็นจ่วยจ่วย ใครเคยกินนี่ มาเอามาเอา อืมเผื่อเผื่อกินปีหนึ่งไม่เคยยากเนาะ
นี่เด้ โอ้สูงอยู่
อืมเอาหน่อยหน่อย
อันไหนอย่างดิ
อืม
บ่มีเห็ดจักดอก
อืม นี่กำลังแซ่บกกนี่ อืม บังดูนี่ อืมถ้าไปข่าวมากบ่ได้กินเด้อโอ้ อืม ยำในปากอีกแล้ว กำลังแซ่บอืม อืม บ่มีขายจ้ะใช้บ่ฮู้ก็บ่ได้กินได้นี่ บางอย่างสีสันมันนี่พี่น้อง อืม อืม
<laughs>
แซ่บ
สมัยเบิ่งอีกได้อยู่ฝากะ
อืม อืมมันแซ่บจังไงเขาสิว่าเขาบ่ได้กินเขาว่าเอา
พอแล้วบ่
อืม
น้องก้อนก้อนบักใหญ่ ถูกกระยันหงแตก บ่ได้เฮ็ด
คืออันนั้นไหม
ปะ มาแล้วมาแล้ว
ให้นาวา Yulee เราให้นาวา
ไปหาเฮ็ดแล้วก็มากินหมากกล้วยคือเก่า อยู่หัวเด้ได้เฮ็ดที่ได้
แบบดี ก็กระ
สภาพสภาพผม
เขาการเขางานได้เลย